สวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสาม นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการเป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางติดต่อสอบถามในการจองคิวพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค ตรงนี้คือการพยากรณ์ทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครในบางท่านอย่างไร แก๊ปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค เรามาดูพลังงานหน้าไพ่ ไพ่ที่ใช้เปิดวันนี้เป็นไพ่พญานาคนะคะ ของท่านอาจารย์ แก๊ปขอพลังงานหน้าไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนด้วยค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนประจำเดือนภาคฤดูร้อนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอพลังงานจากไพ่ด้วยค่ะ นาคต้องมน นาคพิภพ นาคแก้วมณี จริงๆอ่ะ แก๊ป แก๊ปต้องกราบเรียนอย่างนี้นะคะว่า ในช่วงเดือน เอ่อ เมษายนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของ จริงๆอ่ะ ไม่ใช่แค่ความรักนะ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่าในโมเมนต์ในเดือนเมษายนเนี้ย ชาวราศีมีนลัคนามีน มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณต้องตระหนัก แล้วก็หยุดกับสภาวะหยุดนิ่ง นิ่งอะไร ทำไมแก๊ปถึงทักแบบนี้ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ขึ้นนะคะว่า ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ชาวราศีมีนลัคนามีนทุกๆคนขา ตัวแก๊ปเองก็ราศีมีนลัคนามีนเหมือนกันนะ พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่า คุณกำลังคิดที่จะลงทุนนู่นนี่นั่น หลายๆอย่าง คือแก๊ปไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบแก๊ปไหม แต่เนี่ยพลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่า ตัวคุณเองเป็นคนที่หยุดนิ่งไม่ได้ หรืออยู่เฉยๆไม่เป็น จะต้องหานู่นหานี่ทำ หานู่นหานี่ทำ ซึ่งไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะว่าง หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้หยุดในการอะไรสักเท่าไหร่ พลังงานหน้าไพ่ขึ้นเตือนเลยนะคะว่า มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณต้องลงทุนหรือขยับขยายทำอะไรทั้งสิ้น คุณมีเกณฑ์การอยากจะฝืนชะตาในการเดินทางด้วยนะคะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนจ๋า ในเดือนเมษายนนี้แก๊ปมองว่าอย่าเพิ่งเดินทางนะ หน้าไพ่ขึ้นอะแกมองว่าเดินทางแล้วน่าจะยังไม่ดีนะจ๊ะ อ่า มาดูเรื่องความรักเข้าประเด็นกันเลยก็แล้วกัน คือจริงๆแกต้องบอกว่าด้วยพลังงานหน้าไพ่มันขึ้นเป็น story หรือเป็น moment ที่ว่าให้ตัวคุณเองต้องระวังเลยอะ เดี๋ยวมันจะมี energy บางอย่าง มีพลังงานบางอย่างที่คลุมเครือ เป็นช่วงจังหวะที่หลายๆอย่างในชีวิตคุณเป็นช่วง มันไม่ใช่ขาลง มันไม่ใช่ขาขึ้น แต่พลังงานหน้าไพ่นาคราชบอกแกว่า มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณกำลังเผชิญกับบางสิ่งบางอย่าง ที่เรียกว่า สิ่งที่คุณเคยทำมาในอดีตณวันนี้ ในเดือนหน้านี้ มันมีโมเมนต์ที่จะกลับมาเป็นได้ทั้งการงาน เป็นได้ทั้งเรื่องของคน เป็นได้ทั้งเรื่องของศัตรู เป็นได้ทั้งเรื่องของหลายๆอย่างใน detail ซึ่งในเดือนเมษายนนี้นับตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายนถึง สี่ พฤษภาคม ชาวราศีมีนลัคนามีน คุณพึงคุณพึงควรระวังนะคะ มันจะมีการที่บางสิ่งบางอย่างในอดีตที่ไกลมากๆ จะกลับมาเอาบางสิ่งบางอย่างจากคุณคืน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความทุกข์ความสุขความอะไรก็ตามบลาบลาบลามากมายไปหมด แต่ไพ่ขึ้นนะ ส่วนมากชาวราศีมีนลัคนามีน คุณค่อนข้างเป็นคนที่เป็นธาตุน้ำที่นิ่ง นิ่งในเดือนนี้คือพลังงานหน้าไพ่แกปขึ้นว่า เป็นโมเมนต์ที่บทเวลานิ่ง ก็นิ่งแบบนิ่งสนิท นิ่งแบบ นิ่งจนเดาได้ยาก บางครั้งถ้าไม่นิ่ง ก็เดาแทบไม่ได้เลยว่า จริงๆแล้วคุณรู้สึกอะไรในโมเมนต์นั้นนะคะ พลังงานหน้าไพ่จึงขึ้นว่าอยากให้คุณระมัดระวังตัวจริงๆ มันมีแต่ไพ่ให้ขึ้นระวังตัวในเดือนหน้านี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยพลังงานหน้าไพ่จึงขึ้นว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ไม่อยากให้คุณทำอะไรมาก อยากให้อยู่นิ่งๆจะดีกว่าในเดือนนี้นะคะ พอแก๊ปมาดู energy ของความรู้สึกของความสัมพันธ์ เดี๋ยวแก๊ปจะเปิดไพ่ขยายให้ว่าไอ้สิ่งเก่าๆ หรืออะไรเก่าๆที่มันจะวนกลับเข้ามา ถ้าถามแก๊ป แก๊ปมองว่ากลับมาไม่ดีนะ เหมือนเขามาเอาคืนน่ะ แก๊ปไม่รู้ว่าเขามาเอาอะไรนะ นะคะ แก๊ปขอไพ่ครูด้วยค่ะว่า พลังงานเก่าๆ ในเรื่องของความรัก ที่มีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนลัคนามีน คืออะไร แก๊ปขอไพ่ขยายด้วยค่ะ นาคมุนี นาควินิจฉัย แล้วก็ได้ไพ่นาคราชา เอาจริงป่ะ แก๊ปมองว่าน่าจะมีใครบางคนในความสัมพันธ์น่ะ หรือน่าจะมีใครบางคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวราศีมีนลัคนามีน แต่อาจจะจบความสัมพันธ์กันไปนานมากๆแล้ว อาจจะเป็น vice versa หรือสลับกันขออภัยนะคะ แต่หน้าไพ่ขึ้นว่ามีเกณฑ์ที่เขาคนนั้นจะกลับมา จักรวาลตารางเวลากำลังจะทดสอบชาวราศีมีนลัคนามีนอย่างชัดเจนว่า คุณจะผ่านบททดสอบนั้นไหม กับการกลับมาของใครบางคน ซึ่งหน้าไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของชาวราศีมังกรลัคนามังกร กับชาวราศีตุล นะคะ แก้มมองว่ามีโอกาสที่คุณจะถูกทดสอบจากจักรวาลบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่มันแต่มันเหมือนไพ่ครูขึ้นว่าจะมีคนเก่าๆกลับมานะคะ ในวงจรเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องท้าทายหรือเปล่า แก้วขอไพ่เพิ่มค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ นาคขอบวชเนี่ย นาคถวายดวงแก้ว ดวงแก้วนี่เปรียบเหมือนหัวใจของเจ้าชะตาได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้ไพ่นาคโศกา เนี่ย แกมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวชาวราศีมีนลัคนามีนคุณระวังนะ เดี๋ยวจะมีคนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะเนี่ย แล้วเป็นคนที่คุณรักมากๆด้วย ไพ่ขึ้นถ้าเป็นเรื่องจริง ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบไปนานมากๆแล้วก็เหอะ แต่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่าคุณไม่เคยลบเลือนจากหัวใจไปได้เลยจากคนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาแล้วจักรวาลจะทดสอบคุณด้วยว่าคุณจะทำยังไงกับเรื่องนี้ คุณจะเอายังไงกับเรื่องนี้ต่อไป ว้าว ถ้าเป็นเรื่องจริงที่คุณเจองานหนักเลย พอไพ่ขึ้นว่าคุณน่ะมีเกณฑ์ที่จะพลาดพลั้งกับใจของตัวเอง จนคุณอาจจะเสีย ดวงแก้ว ซึ่งเป็นหัวใจของคุณ ซึ่งมั่นคงและซื่อสัตย์ ถ้าเป็นเรื่องจริง ถ้าไม่ใช่ขออภัย <laughs> ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ ซึ่งคุณกำลังจะเสียหัวใจอันเป็นที่รักของคุณ คุณเป็นคนรักคนยากนะคะ รักแล้วซื่อสัตย์มากๆเลย จริงหรือเปล่าหนูไม่รู้นะ แต่ชาวราศีมีนลัคนามีนคะ ในช่วงจังหวะที่คุณกำลังเจอสภาวะกดดันที่มันเป็นมันมันเป็นหมอกเป็นควันนะแต่หน้าไพ่ขึ้นว่าคุณมีกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีความคิดตรงกัน ที่มีแนวคิดตรงกัน และนำไปสู่เส้นทางที่ดี มากกว่าเส้นทางที่ไม่ดี เรียกง่ายๆว่าในเดือนนี้ คุณควรระวัง คุณควรระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่บางสิ่งบางอย่างจะวนกลับเข้ามาในชีวิตแล้วเป็นพลังงานที่เหมือนเขามาเอาคืนน่ะ งั้นเดี๋ยวแก๊ปขยายไพ่ให้ละกันว่า ครูบาอาจารย์เจ้าขา ถ้าเป็นเรื่องจริงตามที่แก๊ปอ่านไพ่เมื่อสักครู่นี้ พลังงานสิ่งนั้นน่ะ ดูใช่มาดูเป็นเทาๆ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของอดีต แก๊ปขอถามไพ่ครูหน่อยเถิดค่ะว่า ไพ่ครูต้องการแนะนำอะไรให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนเจ้าคะ แก๊ปขอไพ่สามใบค่ะ นาคทรงครรภ์ เป็นคนรักเก่าอ่ะ เป็นคนรักเก่าที่คุณ คุณรัก รักชนิดที่ว่าแบบใครก็มาแทนคนนี้ไม่ได้ ในบางท่านบางรายอาจจะเป็นคนที่เคยมีอยู่ด้วยกันและเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือเปล่านะจ๊ะ นาคจำแลงแปลงเป็นคางคก เนี่ย คือมันไม่ได้มืดนะ แต่มันเป็นเทาๆ มันไม่ได้ร้ายสุด มันไม่ได้ดีสุด แต่มันเป็นหม่นๆ มันเป็นเทาๆนะคะ แล้วก็ได้ไพ่นาคบาท <laughs> หน้าไพ่ขึ้นนะคะว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาชีวิตที่เขาอาจจะกลับเข้ามา วนเข้ามา แต่อีกนั่นแหละ การกลับมาของเขาคนนั้นน่ะ มันมีบางอย่างที่ซ่อนเร้นไม่เปิดเผย พลังงานหน้าไพ่แกปขึ้นว่าเขาน่าจะหลบหรือเขาน่าจะหลีกหนีอะไรบางอย่าง เพื่อมาอยู่กับเราระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้น ถามว่าถึงขั้นเป็นการโกหกไหม แก๊ปมองว่าก็ไม่ขนาดนั้น แต่เขาแค่บอกเราไม่หมดอะ ในสิ่งที่เขารู้หรือสิ่งที่เขาเจอมา เขาเลือกที่จะบอกเราไม่หมดนะคะ แต่ว่าลึกๆเขารู้ว่าเขาอะไรอยู่นะคะ และเดี๋ยวคุณจะมีปัญหาทะเลาะกันด้วย และไม่นานอะความจริงนั้นก็จะปรากฏว่าอะไรเป็นอะไร แก๊ปขอไพ่หน่อยซิ ขยายให้ชาวราศีมีนลัคนามีนหน่อย อะไรคือความลับที่แบบ เมื่อ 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 เมื่อมันโป๊ะ โป๊ะ แปลว่าแบบความจริงถูกเปิดเผยเนี่ย มันก็จะมีการทะเลาะกันด้วยนะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ น่ากวนเกษียณสมุทร เอาแล้วสิ มันไม่ใช่รักเราแค่คนสองคนละ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ มันไม่เกี่ยวกับว่ามีมือที่สามนะ แต่มันเกี่ยวกับคนภายในครอบครัว ญาติมิตร หรือว่าคนใกล้ชิดที่ ที่ไม่ใช่แบบมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นาคเทวี โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงฝั่งเขาไหม โอเค นาคเพลินทารา แก็บเก็ตละ เขาอาจจะมีปัญหามาจริง แต่ในความสัมพันธ์นั้นคุณกับเขาว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่ต้องตาต้องใจในเพศสตรีของทางฝั่งเขาชนิดที่ว่าแบบรุนแรงมากๆอะนะคะ หน้าไพ่เลยขึ้นเป็นโมเมนต์ว่า แต่เขาว่ามาอยู่กับคุณอะ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ เหมือนเขาตัดสินใจมาแล้วว่า ใช่ เขาอยากมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณละ ในตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะมีความลับหรือมีเรื่องบางอย่างที่บอกเราไม่หมดก็เหอะ แต่ณนาทีนี้คือเขาคิดว่าแบบ เออ เขาอยากใช้ชีวิตกับเรา เขาอยากอยู่กับเรา เขาอยากอะไรกับเรา ได้ไพ่ชาวราศีมีนด้วยนะคะ ซึ่งแก๊ปมองว่า เดี๋ยวมันจะมีคอมมิตเมนต์ซึ่งคนโตๆไม่น่าเห็นด้วยอะ แต่เขาจะเอาอะนะคะ หรือเปล่านะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะ สำหรับวันนี้แก๊ปไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย